กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะวันนี้นะครับเราจะพามาดูนะฮะหนึ่งตัวตึงนะฮะนั่นก็คือ PigGod นั่นเองนะครับซึ่ง PigGod นะครับจะอยู่นะฮะในส่วนของรายชื่อทีมทั้ง2ทีมเลยนะฮะทั้งสนามที่1และก็สนามที่2นะครับในส่วนของหอคอยพระจันทร์เสี้ยวข้างแรมนั่นเองนะครับในชั้นที่25เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะครับว่า PigGod นะฮะมีความสามารถอย่างไรในส่วนทีมแรกนะฮะจะเป็น PigGod ร่างแรกนะครับในส่วนทีมที่2จะเป็น PigGod SSR บวกนั่นเองครับเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยดีกว่าดูซิว่าสำหรับ PigGod ร่างหนึ่งนะฮะจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเราจะโจมตีธรรมดาเลยนะฮะ เรามาดูกันสำหรับแฟลชประกายแสงครับฟันธรรมดาไปหนึ่งที ชิบะแยบหนึ่งครั้งชิบะแยบสองครั้งตามด้วยคิงครับโจมตีธรรมดาเหมือนกันฮะ ผมไม่อยากให้ตายเร็วนะครับเพราะว่าเดี๋ยว PigGod จะไม่ได้ออก skill โจมตีสวนกลับคืนมานะฮะสำหรับฟูบุกิครับแล้วแยบไปหนึ่งครั้งใส่บูเมงแยบไปสองครั้งใส่บูเมงกาโลไล่ขวนซัดเข้าไปหนึ่งที13 ล้าน damage แล้วก็ยิงต่อครับจากโดนยิงโดนเกตลิงซัดเข้าไปหนึ่งทีชิบะครับโอ้ยเฮ้ยกินไปแล้วครับท่านผู้ชมกินไปแล้วเห็นไว้เมื่อกี้อ่ะ <laughs> หายไปเลยนะครับสำหรับแฟนประกายแสงแล้วคิงครับคิงเอนจินเปิดเข้ามาอย่างนี้เฮ้ยไม่กินมันกินไปแล้วครับท่านผู้ชมง่ำๆไปแล้วนะ แล้วก็มือข้างหนึ่งนะถือโมจินะครับคราวนี้ฮะเดี๋ยวเราเปิด ulti ไปเลยดีกว่านะผมคิดว่า กาโลครับโคไวดาคือโตบุซัดเข้าไป1ที24 ล้าน damage ติดไม่ย่อท้อเรียบร้อยสำหรับ PigGod คุมท้องไปเลยดิแล้ว ultimate skill จาก อะตอมิกครับฟันไปทีหนึ่งครับ ซับอะตอมิกคิสั้นแล้วยังไงต่อฮะชิบะแยบหนึ่งครั้งชิบะแยบ2ครั้งตามด้วยคิงครับในรอบที่1คิงเอนจินครับชิคาราไนซัดเข้าไป1ที2,800,000แล้วตามด้วย PigGod ครับ ultimate skill กินเข้าไปแล้วตามด้วย PigGod ครับ ultimate skill กินเข้าไปแต่กินไม่ได้นะฮะเพราะว่าในท้องมี1ตัวแล้วนะครับสำหรับแฟดประกายแสงดังนั้นนะฮะไม่สามารถกินซ้ำได้ครับแล้วก็กินซ้ำไป1ทีแต่กินไม่ได้ฮะได้แค่ damage แล้วก็ต่อยกลับมา1ทีนะจากแทงท็อปผ้าเตี่ยวนะฮะ <laughs> แล้วก็คิงเอนจินซัดเข้าไป1รอบตามด้วยฟูบุกิครับขึ้นซัดเข้ามา1คันขึ้นพายุข้างโจมตีเข้ามาธรรมดาอีก1ครั้งนะฮะจากเมทัลไนท์แล้วก็โจมตีซัดเข้ามาจากฟูบุกิ1รอบคราวนี้ครับ ปู่บอมครับลมหมุนตัดเหล็กสวนกลับขึ้นไปนะคราวนี้ครับกาโลไล่ขวนซ้ำเข้าไป1ทีใส่ PigGod แล้วโจมตีธรรมดาไป1ทีครับชิบะแยบอีกครั้งชิบะแยบ2ครั้งเราก็จะมาเริ่มในส่วนของ turn ที่2คายแฟดออกมานะฮะจากท้องแล้วแฟดประกายแสง ultimate skill ซัดเข้าไปลำดับแสงแล้วก็เรียบร้อยครับ PigGod ลงไปนอนแดนโอ้โห กาโลไล่ขวน1ครั้งครับเดี๋ยวเราไปดูนะฮะในสนามที่2กันเลยดีกว่าว่าจะเป็นยังไงเมื่อเจอ PigGod SSR บวก PigGod SSR บวกนะฮะจะเป็นการ ใช้นะฮะเหมือนกับว่าคล้ายๆกุมมือนะครับกุมมือนะฮะ เหมือนเป็นคล้ายๆ tank top master อะไรอย่างงี้นะครับหุ้ยแล้วก็มีเลือดสำรองเลยครับท่านผู้ชมดูดีๆโอ้โหพุ่งพุ่งพุ่งทุบทุบแล้วก็กินไปเลยหนึ่งทีครับสำหรับเกเลียวกันชุบหายไปเรียบร้อยแล้วเจนอครับระเบิดปืนจากกลซาเข้ามาอีก2,300,000 2,800,000คิงเอนจินเปิดเข้ามาหนึ่งทีอาสวินขับเคลื่อนครับผ่าตัดพิฆาต แล้วก็ โกเกสึครับบาทาสลาตันแต่ไม่เป็นไรนะฮะโอ้โหพิกก็ damage แทบไม่ลดเลยนะฮะเลือดแทบไม่ลดเลยคราวนี้ครับระเบิดปืนใหญ่ถล่มจักรบาลซัดเข้าไปหนึ่งที damage เข้าไปแค่ 590,000ตามด้วยอาชูล่าคำโตหมัดฮุกอาชูล่าซัดเข้าไป12ล้าน damage เกวินสไลด์ stun จังหวะนี้ยัดเข้าไปหนึ่งทีติด stun 3ตัวโอ้โหหนักๆครับท่านผู้ชมอาชูล่าคำโตต่อยจังหวะนี้เข้าไป16ล้านพิกก๊อตเลือดหายไปเรียบร้อยฮะแต่ว่ายังไม่ตายยังไงต่อครับจังหวะนี้เกวินเตะซ้ำเข้าไป1ทีแล้วฮิ้วไปนะครับสำหรับฟีนิกแมน ultimate skill จากคิงครับบล็อกลูกไฟมา2ลูกไฟตามด้วยเจน้อยครับระเบิดปืนใหญ่ถล่มจักรวาลจังหวะนี้แต่อาชูล่ายัดหน้าเข้าไปก่อนหนึ่งทีใส่คิงด้วยฮะคราวนี้ครับพิกกอนนะฮะยังคงนั่งตุยนุยเหมือนใครก็ไม่รู้นะฮะโหหลับจริงๆ <laughs> เกวินเตะซ้ำเข้าไปหนึ่งรอบอาชูล่ากับตัว ultimate skill ซัดเข้าไปอีกหนึ่งที52ล้าน damage แล้วเกวินเตะซ้ำเข้าไปหนึ่งครั้งแล้วฟูยุไคคีเอเตทัตสึมากิเปิดหินทำลายฟ้าซัดเข้ามาหนึ่งทีแล้วยังไม่จบรอบที่1ครับโกเกสึบาทาสลาตันซัดเข้าไปจังหวะนี้47ล้าน damage ติดมายอทอไปเรียบร้อยยังไงต่อฮะสำหรับฟีนิกแมนครับโจมตีธรรมดาซัดเข้าไปอีกหนึ่งที่ยังไงฮะจังหวะนี้โบรอสครับเตรียมตัวต่อยหมาเฝ้าบ้านแมนติดโล่มายอทอไปเรียบร้อย damage เข้าไป6ล้าน3แสนหมาเฝ้าบ้านแมนหายจากการติด stun แล้วก็ซัดเข้ามาอีกหนึ่งที1ล้าน4แสน แล้วพิกกอตจังหวะนี้ได้ ultimate skill หรือไม่ฮะเพราะว่าหายจากการติด stun เมื่อกี้แล้วเกวิน โกแค่สื่อครับ ultimate skill ซัดเข้าไปแล้วอาชูล่ากับตัว ultimate skill ยัดหน้าเข้าไปหนึ่งที1ล้าน2แสนโหลงไปนอนแดนเรียบร้อยฮะโอ้โห ได้แค่กินจังหวะแรกนะครับแต่ว่าการกินจะแตกต่างกันออกไปนะครับในส่วนของ ร่างแรกนะฮะก็จะเป็นการดึงดูดเข้าไปในปากเลยนะฮะแต่ว่าร่าง2นะฮะจับทุ่มทุ่มทุ่มแล้วก็กินเข้าไปนั่นเองนะครับผม สำหรับตัวละครโมเดลตัวละครนะฮะก็ค่อนข้างคล้ายกันนะไม่ได้เปลี่ยนแปลงสักเท่าไหร่นะครับผม โอเคครับเดี๋ยวเราก็มาลุยกันต่อนะครับให้จบไปนะครับสำหรับโกเกสึครับ ultimate skill ซัดเข้าไป 540,000แล้วฟีนิกแมนครับ ultimate skill สวนกลับคืนไปอีกหนึ่งรอบแล้วก็โบลอสระเบิดปืนใหญ่ถล่มจักรวาลจัดเข้าไปจังหวะนี้ 160,000อาชูล่าครับตัว ultimate skill จังหวะนี้สวนกลับคืนไปนะฮะยังติดโล่ไม่ยอทอพิ ไม่ ยังติดโล่ไม่ยอทอพิเศษอยู่ คราวนี้ครับอาชูล่าครับหมัดฮุกสวนกลับคืนไปหนึ่งครั้งโอ้โหเรียบร้อยฮะเดี๋ยวเรากดข้ามไปเลยนะครับ โอ้โห นี่นะฮะท่านผู้ชม ก็เป็นตัวละครนะฮะที่ GM แอบเอาเข้ามาอีกหนึ่งตัวนะครับ นั่นก็คือ PigGod นั่นเองนะครับ โอ้โห ทั้งร่างแรกร่าง 2 ท่านผู้ชมได้เห็นไปเรียบร้อยนะครับสำหรับ Ultimate Skill โอเคครับสำหรับวันนี้นะฮะมาสั้นๆ ง่ายๆ สบายๆนะฮะสำหรับวันนี้eieiko คาซึกิคนเดิมคนนี้นะฮะก็ขอตัวลาทุกท่านไปก่อน บ๊ายบาย สวัสดีครับ